ชัชชาติย้ำกทมปลดล็อกทรงผมและเปิดโอกาสให้นักเรียนโรงเรียนในสังกัดกทมแต่งกายอิสระได้หนึ่งวันต้องประเมินข้อดีข้อเสียอ้าวเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับรายงานนี้นะครับยี่สิบแปดมิถุนายนหกหกนะฮะกรุงเทพมหานครเนี่ยออกหนังสือถึงผู้อำนวยการเขตรวมไปถึงโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับทั้งสี่ร้อยสามสิบเจ็ดแห่งปลดล็อกให้นักเรียนไว้ทรงผมได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็แต่งกายด้วยชุดอะไรก็ได้โดยไม่บังคับหนึ่งวันเปิดโอกาสให้เด็กมีสิทธิ์แล้วก็เสรีภาพในร่างกายของตนเองนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยก็บอกว่าการปลดล็อกทรงผมและก็การแต่งกายนั้นเป็นความตั้งใจของกรุงเทพมหานครที่ต้องการจะคืนสิทธิเสรีภาพให้กับเด็กทุกคนหลังจากก่อนหน้านี้ได้ออกประกาศเรื่องสิทธิเด็กนะแล้วก็ปลดล็อกการแต่งชุดลูกเสือเนตรนารีไปแล้ว ซึ่งรองผู้ว่าบอกว่าหัวใจมันมีสองเรื่องคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนตรงนี้มันคือการทำให้เด็กไปโรงเรียนอย่างมั่นใจถูกสุขอนามัยโรงเรียนสามารถประชาสัมพันธ์มีส่วนร่วมกับนักเรียนในการออกกฎได้ เรื่องที่สองคือการลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองเด็กๆสามารถใส่ชุดอะไรก็ได้มาโรงเรียนชุดนักเรียนก็ได้โดยการปลดล็อกทรงผมและการแต่งกายของนักเรียนในครั้งนี้ได้ผ่านการหารือของคณะกรรมการที่ประกอบด้วยตัวแทนครู สำนักการศึกษาตัวแทนนักเรียนและก็ตัวแทนผู้ปกครองด้วยนะครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยเปิดเผยว่าการปลดล็อกทรงผมและเครื่องแต่งกายของนักเรียนโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร จะมีการประเมินผลควบคู่ไปด้วยครับหากว่ามีผลเสียมากกว่าผลดีก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบให้เหมาะสมอีกครั้งด้วยนะฮะ ซึ่งนายชัชชาติบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการประเมินว่ามันมีผลดีผลเสียอย่างไรผมบอกว่าไม่ต้องไปกลัวเราพร้อมจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นถ้าเราไม่ยอมทำอะไรใหม่เลยสุดท้ายเด็กก็ไม่ได้คิด ผู้ปกครองก็ไม่มีส่วนร่วมเราต้องกล้าทำแต่ต้องมีกรอบกติกาอยู่ถ้าสุดท้ายมันดีก็ทำต่อถ้ามันอาจจำเป็นต้องปรับปรุงเราก็ปรับปรุงได้อ่าเพื่อนๆน้องๆนะฟังแบบนี้แล้วดีใจหรือเปล่ามีความคิดเห็นอย่างไรคุณพ่อคุณแม่คิดเห็นอย่างไรนะแลกเปลี่ยนมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาเนี่ยนะครับ